เอ้า ตอนนี้จักโมงละห้าโมงตัวเนาะ
โอ้หาโมงแลงครับหาโมงแลงมาฮอดบ้าน
เดี๋ยวนี้เฮา มา
สิมาหยังมื้อนี้มาหยังครับ หมอแคนบุก
เฮา เพิ่นมาหาสร้างแค้นตัว
เออ เป็น
เพิ่นเป็นครู
ครูบาอาจารย์เนาะครู
อยู่บ้านแฮดศิษย์พระ
ศิษย์ศิษย์เด้
ศิษย์ ศิษย์อันสร้างสุดชัยภูมิพุ่นเด้
โอ้ลูกศิษย์เดียวกันว่าไอ้ไอ้ช่างสร้างเบลวะครับ
ซุ่มมันเบลละ แม่นครับนั่นล่ะ
ครู่เบล <laughs> เอาเอาเอาเข้าไปนะไปหาเพิ่นนะเออหาอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยเฮียนกับหกเลย
อุ้ย
โอ้ยันสร้าง
เฮียนสร้าง
เวลาเฮียนสร้างเนาะมันธรรมดาล่ะครับอืม
สร้างเนาะ
ครับเรียนเฮียนเลย
เอาเอา เออ
ขอ
โอ้ย
เออเออ
อนุญาตถามซื้อครับ
ครับผม
พูดซื้อหยังครับ
สวัสดีครับ ผมคุณครูแม็กครับ หรือว่าอ่าคุณครูธีรพงษ์จันยอย
อืม
นะครับก็สอนอยู่นี่ละใกล้ๆบ้าน
ครับ
นะครับ
อืม
อ่าบ้านป้าแดงสอนอยู่บ้านป้าแดงนะครับ บ้านป่าแดงแจ้งขนวน
อืม
อำเภอบ้านเฮียดจังหวัดขอนแก่น
โอ้
นะครับอยู่อ่าได้คู่ขึ้นทินกันเลยมาอยู่บ้าน
โอ้โอ้ โอ้ก็ดีโชคดีของลูกศิษย์ลูกหาอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับมี
นะครับ แม่น อยู่ใกล้กัน
ครูบาอาจารย์แบบนี้มาสอนครับ
ครับ สำหรับเรื่องแค้นกับไปเรียนอ่ามาสองอาจารย์นะครับ เรียนนำอ่าเรียนตั้งแต่อยู่มหาลัยปีสอง
อื
ครับ
ม
ปีสอง
ไอ้โทษนะครับ มหาลัยเลยครับ ผมที่
อ่ามหาตะกี้ผมไปเรียนราชภัฏกาฬสินธุ์ครับ
ครูอาจารย์จดมา อืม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 
เออบ่แม่นวิไลนาถเด้คนละอันกัน
แต่ก่อนน่ะ
ครับมันเป็น
กาฬสินธุ์
ก็เอิ้นว่าเป็นราชภัฏ
ราชภัฏกาฬสินธุ์เดี๋ยวนี้เป็นมหาลัยกาฬสินธุ์
โอ
เรียนเอกคณิต้ศาสตร์
โอ้เอกคณิตศาสตร์แต่มา มาครั้งนี้
เรียน แมนครับมักทางนี้ไปเป่าแค้นทรงแต่ของเรียน
อ๋ออ๋ออ๋อครับ โอ้
นะครับบัดนี้บัดนี้ไปหัดล่ำล่ะตะกี้บัดนี้ก็แต่ของก็กินหลายตัวบัดนี้มันก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเปลี่ยนวิถีตัว
อืม ครับ
ได้ไปหัดเรียนเฮ็ดแค้น
เรียนอยู่แค่
น้ำน้ำสร้างมิ่นครับ
อืม
อยู่สมเด็จ อันนั้นอาจารย์ผู้แรกบัดนี้ปิดเทอมมองหันก็เลยไปต่อน้ำพอสุด เออ ไปเรียนน้ำพอสุดไปต่อความรู้เอาหมองมันสีดังดี น้ำพอสูตรเอาคุณภาพเอาเกรดนะครับ ไปเรียนอยู่หัน
โอ้ที่ว่าน้องบุกว่าแค้นพอสุดแค้นพอสุดบาเนียนที่ว่าแค้นอยู่น้ำมันพอสวนน่ะ
พอ แมน
ว่าส่วน
อันที่ว่าแค้นพอสุดน่ะ
แค่ยังไง
เออแค้นใหญ่ๆน่ะเห็น
ครับ
นั่นล่ะ
ปะครับโอ้
กัดมาจาก
นั่นแหละครับ
โอ้โอ้โอ้
เล่าเล่านี่แหละ
ก็เป็นแค่ผมเป็นรุ่นแรกๆดอกก็สิก็สิดีขึ้นมาหน่อยก็ขยับมาเรื่อยๆพัฒนาเรื่อยๆครับ
โอ้โอ้โอ้นี่
มันก็อยู่น้ำลิ้นน้ำหยังนี่ล่ะ เออ
อืม
อยู่คุณภาพ
อันนี้ก็ดีใจโอ้หมอแค้นบุก มาขอนแก่น
มาเยี่ยมยามเออมาเล่นน้ำมา
กลับมาเยี่ยมยามถามข่าวพอดีเพิ่นผ่านมา
ถามข่าวน้ำไอ้คู่เพิ่นเออ
เอามาทดลองแค่ทำเลย
เพิ่นเพิ่นต้องการเพิ่นอยากมาซะโดนนั่นล่ะครับเพิ่นบ่มีโอกาสพา
เออ ครับ
อ่าแกพาเพิ่นมาเออนี่
อยากมา
อยากมาทดลองแค่พอเลย
ล่ะสมใจเออมาทดลองอยากมาทดลองบาดเนี่ย
อันนี้ก็ พอดีพอดีผู้ใดมากกับบอกคอยได้เป่าดอก
เออเออ
แต่ว่าหมอแค้นบุกมาพอดีเลย ตัวเต้านี่หัวจะประกอบแล้วมื้อเช้านี่
โอ้
ประกอบเสร็จแล้วซี่หู้แล้วถิ่มไว้ก็เลยไปส่งอ้ายอ่าอยู่มอขอ
ครับ
ก็เลยกลับมากับพอดี เอาล่องให้แน่
เอาเอาเอาพอดีละล่องไงนะ
เอา ขอแค่นเอาติดสูตรก็ได้ติดหลอด
ล่องไงหมอแค้นเพิ่น ล่องให้แหน่
ที่เอฟครับ
เก็บครับ
ชาบอ่าครับผมฟังฟัง
โอ้
เอาเป็น
ดังดี
เออเป็นไงครับไปคุณครูครับ
โอ้ฟังดี
แค้น ดวงนี้โอ้ฮะพอดีครับมีผู้มาล่องให้เนาะ
แม่น
มารีวิวให้เพิ่นนำ
งานรีวิวทางงานรีวิวครับ
เออมารีวิวให้เพิ่นให้ให้นำ
เอาฝากเบอร์เพิ่น
ฟับฝากไอ้คุณครูครับ
ฝากเบอร์คู่นั่นเลยครับ
คันสนใจแค้นก็ติดต่อนะครับอ่า082
สนใจเออเรื่อง
201 4185 นะครับ หรือว่าสิติดต่อทาง Facebook นะครับ ภาษาอังกฤษธีรพงษ์จันยอยนะครับหรือติดตามทางช่อง
อืม
YouTube กับอ่าช่องครูบ้านป่านะครับก็มีการหลอมลิ้นแค้นของอีพอสุดลงให้พี่น้องเบิงคือกันนะครับ
ครับ
ฝากในเด้อพี่น้องเด้อสั่งไหม
ครับครับเอาฝาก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 ครับนี่ละช่องช่องนี่แหละครับผม
นะครับ ฝาก นะครับฝากอ่าช่องหมอแคนบุกน้ำ
ครับครับครับ
นะครับซอยกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
นะครับ ติดตามมาแล้วครับหมองมันสิได้เงินกับหมองติดตามมาแล้ว
ครับ เออเออนี่ละมันสำคัญ
เนาะ
แล้วก็อันเบิ่งโฆษณาให้จบแล้วเนี่ยเออเบิ่งโฆษณานะ
ครับเบิ่งโฆษณา นะครับ เพราะว่าของผมก็โอ้ส่วนสิได้สองพันนี่ก็โดนคือกัน
ฮะ
นะครับ แต่ว่ากับอ่าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปมันบ่มีเวลา
ครับ
นะครับอ่าก็ขอบคุณหมอแคนบุกมารีวิวแคนให้
เออเออ เออ
นะครับ ขอบคุณหลายๆ
เอาหมาแค้นบุกก้าวหยัง
เอาเอาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อน
อืม
เออ
คลิปหน้าเอาก็สิแค่นตอนนี้ก็จะเดียวแบบยาวๆให้
อืม
โอ
ฟัง เอาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ซะก่อนลาพี่ลาน้องฝากช่องคู่
้ อะ
ครูบ้านป่า
คู่บ้านป่า
คู่ อ่
ครับ
หมอแคนบุ๊คแอลกวน
า อ่า
ครับ
ฝากกดติดตามทั้งสองช่อง
ฮะ
เอาเจอแต่เพียงเท่านี้ ลาพี่ลาน้อง สวัสดีคร
ครัับ
บ